เขาบอกว่าเขาชอบพี่ตั้งแต่สิบขวบแล้วนะ
เขาชัดเจนมากเลยนะ
ชัดเจนเลยนะ
เขาเห็นผมเห็นเขามาตั้งสิบขวบนะ
เขาบอกว่าอายุเยอะกว่าก็ไม่ติด
ไม่ติดเหรอฮะ
ใช่
เอาเดี๋ยวว่าแล้วก็เรื่องอนาคตแล้วกันนะ <laughs>
สำหรับเราน้องเขาสเปคเราไหม
สเปคผมคือผู้หญิงครับผม
นับกับผู้หญิงนะ
ก็ใช่ไงครับสเปคผมคือผู้หญิงครับ
อ่ะ
ตอนนี้คือโสด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เป็นเรื่องอนาคต
เล่าทริปอิตาลีต่างประเทศหน่อยทำไมมันมีรูปคู่แบบหวานแหววแบบขนาดนั้นคะ
อืม เอาเอาเรื่องเรื่องเอาเรื่องจริงๆเลยป่ะ
อ่า
ไปกวนประสาทเขาแค่นั้นเองก็ไม่อยากให้เขาถ่ายรูปคนเดียวแค่นั้นเองฮะ
เอากลัวเขาเหงา
ใช่ฮะ ฮะ
กลัวเขาเหงา
กลัวอืมไม่ใช่คือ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 เวลามันไปเออกลัวรูปเขาสวยแค่นั้นเองใช่ฮะ
เมื่อกี้สัมภาษณ์เขาเขาบอกว่าเขาชอบพี่ตั้งแต่สิบขวบแล้วนะ
เขาชัดเจนมากเลยนะ
ชัดเจนเลยนะ
เขาเห็นผมเห็นเขามาตั้งสิบขวบนะ เออฮะ รู้สึกแก่ไงไม่รู้ตอนนี้
เขาบอกว่าอายุเยอะกว่าก็ไม่ติด
ไม่ติดเหรอฮะ
ใช่
เอาเดี๋ยวว่าแล้วก็เรื่องอนาคตแล้วกันนะ <laughs> โอเค เออ
แล้วสำหรับเราน้องเขาเป็นสเปคไหม
อะไรนะฮะ
สำหรับเราน้องเขาสเปคเราไหม
สเปคผมคือผู้หญิงครับผม
แล้วเดี๋ยว แล้วน้ำเป็นอะไรอะ
อะ อะไรนะฮะ
น้ำน้ำกับผู้หญิงนะ
ก็ใช่ไงครับสเปคผมคือผู้หญิงครับ
อ่าก็คือผู้หญิงทุกคนสามารถเป็นสเปค
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนขนาดนั้นครับไม่ใช่ทุกคนขนาดนั้นครับ เออ
สรุปกับน้ำนี่คือเราต้องลุ้นหรือว่ายังไง
อย่าเอาเอาเป็นว่าให้เขาไปคิดไต่ตองให้ดีก่อนดีกว่าเออก่อนจะมาชอบคนแก่
ตอนนี้คือโสด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอืม
โสดพร้อมเปิดรับทุกคน
อะไรนะฮะ
พร้อมเปิดรับทุกคนใช่ไหมพี่อาร์ต
ไม่ทุกคนไม่ทุกคนอย่าเข้าใจไม่ทุกคน
อ๋อไม่ทุกคนแสดงว่ามีคนเข้ามาเยอะ
ช่วงนี้มีคนเข้ามาเยอะครับเข้ามาซื้อหมูกรอบเยอะแยะเลยตอนนี้